สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องหนึ่งกันนะครับ เป็นเรื่องจากคลิป YouTube ชื่อน้องสาวห้อง 804 ช่อง The Ghost Radio คนเล่าคือคุณริน ซึ่งเคยเป็นหมอนิติเวชด้วย
ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ผู้เล่าเป็นอดีตแพทย์นิติเวชนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ คือปกติเขาจะคุ้นเคยกับความตายในเชิงกายภาพมากๆ
อือฮึ
แต่กลับต้องมาเจออะไรที่มันเหนือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไปเลย
ค่ะ
แหล่งข้อมูลเราก็คือบทถอดเสียงจากคลิปนั้นเลย เราจะมาดูกันว่าแก่นเรื่องมันคืออะไร แล้วอะไรทำให้มันน่ากลัวขนาดนั้น
ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณรินไปเลย
เรื่องมันเริ่มจากคุณรินเขาย้ายไปอยู่คอนโดแถวรามอินทรากับลูกสาววัย7 ขวบ
อ๋อ หลังจากภรรยาเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ครับผม เขาอยู่ห้อง 704 แล้วก็ได้ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อสมมุติว่าคุณน้ำตาล อยู่ห้อง 804 ชั้นบนพอดี
ค่ะ ก็สนิทกันพอสมควร
จนกระทั่งคืนหนึ่ง คือเรื่องมันเกิดตอนที่คุณรินออกไปยืนอยู่ริมระเบียงห้องตัวเอง
ค่ะ
แล้วเขาเห็นเงาคนเหมือนกระโดดลงมาจากชั้นบน ผ่านหน้าเขาไปเลย
โอ้โห
พอลงไปดูข้างล่าง ก็เจอว่าเป็นคุณน้ำตาลจริง ๆ ครับ สภาพศพคือผิดรูปไปมาก
โดยเฉพาะตรงคอใช่ไหมคะ ที่บอกว่าบิดหันไปด้านหลังเลย
ใช่ครับ ตรงนั้นเลย ซึ่งคนที่เป็นหมอนิติเวชเห็นภาพแบบนั้นสดๆเนี่ย มันคงติดตาแบบต่างจากคนทั่วไปเจอแน่
จริงค่ะ ความรู้ด้านกายวิภาคอาจจะยิ่งทำให้เห็นความผิดธรรมชาติชัดเจนขึ้นไปอีก แล้วหลังจากนั้นก็มารู้สาเหตุ
ๆ ครับ ทราบจากแม่ผู้ตายแล้วก็มีจดหมายในห้อง บอกว่าคุณน้ำตาลป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
ค่ะ แล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ผลชันสูตรก็ยืนยันว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะสิครับ หลังจากนั้นลูกสาวคุณรินอายุ 7 ขวบเนี่ย เริ่มบอกว่า พี่ตา
พี่ตาที่หมายถึงคุณน้ำตาล
ใช่ครับ พี่ตามาหามาเล่นด้วย เอาขนมมาให้กิน
แต่มีรายละเอียดที่แปลก
คือจะหันหลังให้ตลอดเวลา ไม่เคยหันหน้ามาคุยด้วยเลย
ๆ อาจจะสื่อถึงความไม่สมบูรณ์หรือความรู้สึกผิดบางอย่าง
หรืออาจจะแค่ไม่อยากให้เห็นหน้าในสภาพนั้นหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วตัวคุณเรนเองก็เจอเหมือนกัน
ครับ เจอเสียงเคาะประตูตอนดึกๆ อันนั้นก็ว่าหลอนแล้วนะ
แต่มีหนักกว่านั้นอีก
หนักสุดคือตอนออกไปสูบบุหรี่ที่ระเบียงอีกครั้ง แล้วมีน้ำหยดลงมาใส่
ค่ะ
พอมองขึ้นไปเท่านั้นแหละครับ เจอคุณน้ำตาลยืนอยู่ชั้นบน แต่สภาพคือ
ลำตัวหันไปทางหนึ่งแต่หน้าบิดกลับมามองตรงๆ
ใช่เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่เห็นวิญญาณแล้ว แต่มันเห็นในสภาพที่มันขัดกับหลักฟิสิกส์ หลักกายภาพไปหมดเลย
การบิดเบี้ยวแบบนี้ล่ะค่ะที่มันยกระดับความกลัวมันไม่ใช่แค่กลัวผีแต่กลัวสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
มันท้าทายความเข้าใจโลกของเรามากๆครับ แล้วยังไม่หมดนะ มีเสียงเคาะประตูอีก
คราวนี้ทำยังไงคะ
คราวนี้ลองส่องตาแมวดูครับ ปรากฏว่าเจอใบหน้าของคุณน้ำตาลในสภาพบิดเบี้ยวแบบเดิมเป๊ะแนบอยู่กับตาแมวเลย
โห
คืนนั้นคือไม่ไหวแล้ว ตัดสินใจพาลูกหนีออกจากห้องทันที วิ่งลงบันไดหนีไฟเลยทั้งๆที่กลัวมาก
เป็นใครก็ต้องหนีแล้วค่ะ เจอขนาดนั้น
หลังจากนั้นหลายเดือนมีเพื่อนมาหาที่ห้องนี้
อือฮึ
แล้วเพื่อนก็ออกไปสูบบุหรี่ที่ระเบียงเหมือนกัน
แล้วก็เจอ
เจอครับ เห็นร่างคนกระโดดลงมาในลักษณะผิดธรรมชาติแบบเดียวกับที่คุณรินเคยเห็นเป๊ะ จนเพื่อนตกใจล้มลงไปเลย
อันนี้น่าสนใจมาก เพราะเหมือนเป็นการยืนยันประสบการณ์โดยบุคคลที่ 3
ใช่ครับทำให้เรื่องมันไม่ได้ดูเหมือนเป็นจินตนาการของคุณรินคนเดียว
ลดความเป็นไปได้ว่าเป็นผลกระทบทางจิตใจหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญอย่างเดียวค่ะ
สุดท้ายคุณรินก็เลยตัดสินใจย้ายออก แล้วก็มารู้ที่หลังจากนิติบุคคลของคอนโดว่าจริง ๆ มีคนอื่นก็เคยเจอผู้หญิงลักษณะนี้แถวๆชั้น 8 เหมือนกัน
อ๋อ ไม่ใช่แค่คุณรินที่เจอ
ครับ คุณรินเขาก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของกรรม หรือที่เรียกว่ากงเกวียนกำเกวียนจากการฆ่าตัวตาย
ที่ทำให้วิญญาณอาจจะติดอยู่ณที่นั้น แล้วก็ต้องทำสิ่งเดิมซ้ำๆใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นนะครับ ต้องประสบกับสภาพทุกข์ทรมานแบบเดิมซ้ำๆ
ความเชื่อเรื่องกรรมนี้เป็นกรอบอธิบายที่สำคัญในสังคมไทยนะคะสำหรับปรากฏการณ์แบบนี้ แต่ก็น่าคิดว่าทำไมลักษณะการปรากฏตัวถึงได้ดูน่ากลัว แล้วก็ผิดธรรมชาติได้ขนาดนั้น
นั่นสิครับ ทั้งที่ถ้าดูเบื้องหลังแล้ว ผู้ตายอาจจะไม่ได้มีความอาฆาตแค้นอะไรโดยตรงเลย เป็นเรื่องความเจ็บป่วยมากกว่า
ใช่ค่ะ มันทิ้งคำถามไว้จริง ๆ ว่า อะไรกำหนดรูปแบบการปรากฏตัวเหล่านี้กันแน่ สภาพจิตสุดท้ายของผู้ตาย
หรือเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่ตกค้างอยู่ตรงนั้น
หรืออาจจะเป็นภาพสะท้อนความกลัวในใจของผู้ที่พบเห็นเอง
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมากๆเลยนะครับ ว่าปัจจัยมันคืออะไรกันแน่ หรือมีมิติอื่นที่เรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้ให้ลองไปครุ่นคิดกันต่อนะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติของความกลัว และสิ่งที่เราอาจจะยังไม่รู้ค่ะ